สวัสดีค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเคยไหมคะครับ เดินขึ้นบันไดแล้วรู้สึกขาอ่อนแรง ไม่มั่นคง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อยนะคะครับ ขาที่อ่อนแรงอาจทำให้ท่านล้ม เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลได้เลย เป็นความจริงที่น่าตกใจครับ แต่ในฐานะคุณหมอ ดิฉันผมยืนยันว่าท่านเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ วันนี้ดิฉันผมจะเผย 3 สุดยอดอาหารง่ายๆ ที่ช่วยให้ขาแข็งแรงในไม่กี่สัปดาห์ครับ และอาหารสุดท้ายดีต่อสมองและหัวใจด้วย ท่านต้องไม่พลาด หากเคยรู้สึกแบบนี้ คอมเมนต์ใช่ค่ะครับนะคะครับ เรามาเริ่มกันเลย บทที่ 1 ทำไมขาของท่านถึงอ่อนแรงลงก่อน เอาล่ะค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆผู้สูงวัยที่รักทุกท่าน เราได้คุยกันไปแล้วถึงความสำคัญของขาของเรา แต่ตอนนี้ดิฉันผมอยากจะพาท่านเจาะลึกลงไปอีกนิด เพื่อให้ท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมขาของเราถึงอ่อนแรงลงก่อน และทำไมเราถึงไม่ควรมองข้ามเรื่องนี้เลยนะครับ ให้ดิฉันผมถามท่านอะไรบางอย่างนะครับ ท่านเคยสังเกตไหมว่าการเดินขึ้นบันไดรู้สึกยากขึ้นเล็กน้อยกว่าเมื่อก่อน หรือการลุกขึ้นจากเก้าอี้ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเพียงนิดหน่อย หรือบางทีแค่เดินเล่นในตลาดก็รู้สึกไม่ขาเร็วกว่าปกติ นั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกไปเองนะครับ และไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจ แต่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลังค่ะครับ เหตุผลที่เราทุกคนควรใส่ใจและทำความเข้าใจ ท่านเห็นไหมครับว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยซาโคเพเนีย ชื่ออาจจะฟังดูยาก แต่จริงๆ แล้วมันคือการลดลงตามธรรมชาติของมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสูงวัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถชะลอและแม้กระทั่งย้อนกลับมันได้ และนี่คือความจริงที่น่าตกใจที่อาจจะทำให้หลายท่านต้องประหลาดใจนะครับ ตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไป ท่านจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อประมาณ 1% ทุกปีเลยค่ะครับ ฟังดูอาจจะน้อย แต่ลองคิดดูสิคะครับว่ามันสะสมไปเรื่อยๆ และพอถึงอายุ 60 ปี ตัวเลขนั้นจะเพิ่มเป็น 2 เท่า นั่นหมายความว่ากล้ามเนื้อของเรากำลังค่อยๆหายไปอย่างเงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นเลยค่ะครับ แล้วทำไมถึงเป็นขาของเราล่ะครับ ที่เป็นส่วนแรกที่ได้รับผลกระทบ ทำไมไม่ใช่แขนหรือหลังของเรา ก็เพราะขาของเรานี่แหละค่ะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุด และมีการใช้งานมากที่สุดในร่างกายของท่านในทุกๆวัน ขาของเราเหมือนรากฐานของบ้านค่ะครับ ลองนึกภาพบ้านที่รากฐานไม่แข็งแรงดูสิค่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มทรุดโทรมลง ขาของเราก็เช่นกันค่ะครับ ทุกก้าวที่เราเดิน ทุกครั้งที่เรายืน ทุกครั้งที่เรานั่งหรือลุกขึ้น ขาของเราแบกรับน้ำหนักและทำงานหนักอยู่เสมอ พวกมันรับแรงกดดันตลอดเวลา และทำหน้าที่ยกของหนักให้กับร่างกายเราทุกวัน ขออธิบายแบบนี้นะครับ ลองจินตนาการว่ากล้ามเนื้อของท่าน เหมือนบัญชีเงินฝากที่ท่านมีอยู่ตั้งแต่เด็กๆ เมื่อท่านยังเยาว์วัย ร่างกายของท่านจะ ฝากความแข็งแรง ความทนทาน และพลังงานเข้าไปในบัญชีนั้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนานทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างกระฉับกระเฉงแต่เมื่อท่านอายุมากขึ้นร่างกายของท่านก็จะเริ่มถอนความแข็งแรงเหล่านั้นออกมาครับ เหมือนเราถอนเงินออกจากบัญชี และเนื่องจากขาของเราถูกใช้งานมากที่สุด และต้องแบกรับน้ำหนักมากที่สุด พวกมันจึงเป็นส่วนแรกที่การถอนนั้นแสดงผลออกมา ทำให้เราเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาล่ะครับมันจะเริ่มต้นอย่างละเอียดอ่อนในตอนแรกอาจจะไม่ได้รู้สึกชัดเจนมากนักบางทีท่านอาจจะสังเกตว่าขาของท่านรู้สึกหนักขึ้นเล็กน้อยเวลาเดินขึ้นเนินหรือเวลาเดินนานๆแล้วรู้สึกไม่ล้าเร็วกว่าเดิมเล็กน้อย หรืออาจจะพบว่าตัวเองต้องเอื้อมมือจับราวบันไดเพื่อทรงตัวบ่อยขึ้นกว่าเมื่อก่อนแต่เมื่อเวลาผ่านไปหากเราไม่ดูแลการเปลี่ยนแปลงก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆกิจกรรมที่ท่านเคยทำได้อย่างง่ายดายและเคยสร้างความสุขให้กับท่านเช่นการทำสวนสวยๆการเต้นรำกับเพื่อนๆหรือการวิ่งเล่นสนุกๆกับหลานๆก็เริ่มรู้สึกยากขึ้นเรื่อยๆครับบางทีอาจจะต้องเลิกทำไปเลยก็ได้นั่นไม่ใช่แค่ความเมื่อยล้าแต่มันคือการสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตและอิสรภาพของเราไปอย่างช้าๆครับ แต่มีสิ่งที่น่าตกใจและน่ากังวลยิ่งกว่านั้นอีกนะครับเมื่อกล้ามเนื้อขาของท่านอ่อนแรงลงมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่สะดวกสบายเท่านั้นแต่มันคือการสูญเสียอิสรภาพในการพึ่งพาตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือมันเพิ่มความเสี่ยงต่อการกล้มอย่างมากเลยครับดิฉันผมได้เห็นมานักต่อนักแล้วว่างานวิจัยหลายฉบับแสดงให้เห็นว่าขาที่อ่อนแรงมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการกล้มอย่างมีนัยสำคัญและสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราการกล้มเพียงครั้งเดียวก็อาจหมายถึงหายนั่นเลยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวนานหลายเดือน อาจจะต้องพึ่งพาผู้อื่นมากขึ้น หรือที่แย่กว่านั้นก็คือการกล้มเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆที่เกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บ สำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปครับนี่คือความจริงที่ฟังแล้วยากจะทำใจและไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือคนที่เรารักเลยใช่ไหมครับขอเล่าเรื่องสั้นๆให้ท่านฟังนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพชัดเจนขึ้นดิฉันผมมีผู้ป่วยท่านหนึ่งชื่อ คุณสมศรีอายุ 72 ปีคุณสมศรีต้องต่อสู้กับปัญหาขาอ่อนแรงมานานหลายปีเธอเล่าให้ดิฉันผมฟังว่าเมื่อก่อนเธอชอบเดินเล่นในสวนสาธารณะกับเพื่อนๆมากแต่พักหลังมานี้เธอต้องหยุดไปเพราะรู้สึกว่าเขาไม่มั่นคงขาเหมือนจะไม่มีแรงและการเดินขึ้นบันไดในบ้านก็เหมือนการปีนภูเขาทั้งลูกเลยค่ะครับเธอเริ่มรู้สึกท้อแท้และคิดว่าคงต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดแต่เมื่อคุณสมศรีเริ่มให้ความสำคัญกับอาหารที่ถูกต้องและออกกำลังกายง่ายๆตามที่ดิฉันผมแนะนำการเปลี่ยนแปลงของเธอนั้นน่าทึ่งมากค่ะครับภายในไม่กี่เดือนเธอก็รู้สึกว่าขามีเรี่ยวแรงขึ้นมากเธอสามารถกลับมาเดินได้วันละประมาณ 1.6 กิโลเมตรในสวนสาธารณะได้อย่างมั่นใจและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือเธอตัดสินใจเริ่มเรียนเต้นบอลรูมอีกครั้งด้วยค่ะครับ แววตาแห่งความสุขและความกระตือรือร้นของเธอกลับมาอีกครั้งมันทำให้ดิฉันผมรู้สึกปลาบปลื้มใจมากเลยค่ะครับเรื่องของคุณสมสารีเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดว่า ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนี้ไม่ใช่เส้นทางเดินรถทางเดียวที่เราต้องยอมรับชะตากรรมค่ะครับ ข่าวดีก็คือท่านไม่ได้ไร้หนทางต่อสู้กับมันเลยค่ะครับ อันที่จริง ด้วยกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม และการออกกำลังกายง่ายๆที่สม่ำเสมอท่านสามารถสร้างและเสริมสร้างความแข็งแรงให้ขาของท่านได้ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตามสิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและทำอย่างต่อเนื่องค่ะครับตอนนี้ดิฉันผมอยากให้ท่านลองคิดถึงขาของท่านดูนะคะครับว่ามันแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนไหม ท่านรู้สึกมั่นคงและมั่นใจเมื่อเคลื่อนไหวหรือเปล่าหากท่านสังเกตเห็นสัญญาณความอ่อนแอแม้เพียงเล็กน้อย แม้เพียงเล็กน้อยนะคะครับอย่าเพิกเฉยเพราะยิ่งท่านลงมือเร็วเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะดียิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะครับเราจะได้ดูแลขาคู่สำคัญของเราให้อยู่กับเราไปนานๆหากท่านเคยรู้สึกแบบนั้นโปรดคอมเมนต์คำว่าดูแลขาด้านล่างนี้เพื่อบอกดิฉันผมนะคะครับดิฉันผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะครับ และรับรองว่ากำลังใจจากท่านจะช่วยให้ดิฉันผมมี แรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะครับพร้อมที่จะลงมือทำแล้วใช่ไหมครับเยี่ยมเลยในส่วนถัดไปดิฉันผมจะเปิดเผย 3 สุดยอดอาหารทรงพลังที่จะช่วยให้ขาของท่านแข็งแรงยืดหยุ่น และพร้อมที่จะสนับสนุนท่านไปอีกหลายปีข้างหน้าค่ะครับมาดูกันเลยค่ะครับว่ามีอะไรบ้าง บทที่ 2 3 อาหารบำรุงขาให้แข็งแรงและสุขภาพดี เอาล่ะค่ะครับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆที่น่ารักเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมขาของท่านถึงอ่อนแรงลงก่อน ถึงเวลาที่เราจะต้องตอบโต้กลับแล้วค่ะ ครับวิธีที่ดีที่สุดคือการเติมพลังให้ร่างกายด้วยอาหารที่ถูกต้องอาหารที่ไม่เพียงช่วยสร้างกล้ามเนื้อขึ้นใหม่แต่ยังช่วยให้กระดูกของท่านแข็งแรงและรักษาระดับพลังงานให้สูงอยู่เสมอค่ะ ครับดิฉันผมจะพาไปเจาะลึก 3 สุดยอดอาหารที่ท่านต้องเพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารตั้งแต่วันนี้เลยนะคะครับ 1. ปลาทะเลไขมันสูงนักสร้างกล้ามเนื้อปลาทะเลไขมันสูงเช่นปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลและปลาซาดีน เป็นหนึ่งในอาหารที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านสามารถรับประทานได้เพื่อให้ขาของท่านแข็งแรง และมีสุขภาพดีค่ะ ครับดิฉันผมบอกได้เลยว่าถ้าท่านยังไม่ได้ทานสิ่งเหล่านี้ ท่านกำลังพลาดโอกาสสำคัญในการปกป้องการเคลื่อนไหวในวัยชราไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับพวกมันอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ซึ่งทำหน้าที่เหมือนน้ำมันหล่อลื่นชั้นดีสำหรับกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรา ช่วยลดการอักเสบที่ทำให้ปวดเมื่อยนอกจากนี้ยังเร่งการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อหลังจากที่เราใช้งาน ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และปลาเหล่านี้ยังเต็มไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูง หน่วยสร้างกล้ามเนื้อชั้นดีที่จำเป็นอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้น เพราะร่างกายของเราต้องการโปรตีนมากขึ้นเพื่อซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อใหม่งานวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญยังแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารที่อุดมด้วย โอเมก้า 3 เป็นประจำมีอัตราการสูญเสียกล้ามเนื้อช้ากว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทานถึง 20% เลยนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆลองทานปลาแซลมอนย่างหรือสลัดทูน่าหรือปลาซาดีนกระป๋องเป็นของว่างก็ได้ค่ะครับง่ายๆแค่นี้ก็เป็นการลงทุนในความแข็งแรงและอิสรภาพของท่านแล้วหากท่านพร้อมที่จะเพิ่มปลาในเมนูแล้ว คอมเมนต์คำว่าพังปลาด้านล่างนี้เลยนะคะครับ 2. ผลิตภัณฑ์นม ผู้พิทักษ์ความแข็งแรง ผลิตภัณฑ์นมไม่ว่าจะเป็นนมโยเกิร์ตหรือชีสไม่ได้เป็นแค่ของอร่อยเท่านั้นนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาขาของท่านให้แข็งแรงและมีสุขภาพดีเมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะครับร่างกายของเราต้องการการสนับสนุนมากขึ้นเพื่อรักษากำลังและความคล่องตัว ผลิตภัณฑ์นมให้สารอาหารสำคัญ2อย่างที่ทำงานร่วมกันคือ โปรตีนและแคลเซียมค่ะครับโปรตีนคือหน่วยสร้างกล้ามเนื้อช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอทำให้แข็งแรงขึ้นแต่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายของเราสร้างและรักษากล้ามเนื้อได้น้อยลงจึงต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอ ส่วนแคลเซียมนั้นสำคัญต่อความแข็งแรงของกระดูก เปรียบเหมือนรากฐานของร่างกายเลยค่ะครับเมื่อกระดูกแข็งแรงเราก็จะเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคง แต่ผู้สูงอายุจะดูดซึมแคลเซียมได้ไม่ดีเท่าเดิมการดื่มนม1แก้ว หรือทานโยเกิร์ตกรีกสักถ้วยจึงเป็นสิ่งจำเป็น งานวิจัยก็ยืนยันว่าผู้สูงอายุที่บริโภคโปรตีนและแคลเซียมที่เพียงพอจากผลิตภัณฑ์นมมีการรักษามวลกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นกระดูกแข็งแรงขึ้นและลดความเสี่ยงของการคมและกระดูกหักด้วยนะครับดิฉันผมจำได้ว่าคุณสมชายอายุ 68 ปี ที่เคยมีปัญหาขาอ่อนแรงและปวดข้อแต่พอเขาเริ่มดื่มนมและทานโยเกิร์ตเป็นประจำขาเขาก็แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะครับ ลองเริ่มต้นวันด้วยนมสักแก้วหรือทานโยเกิร์ตกับผลไม้เป็นของว่างดูนะคะครับท่านจะรู้สึกดีขึ้นแน่นอน หากเรื่องของคุณสมชายเป็นตัวอย่างที่น่าว้าวใช่ไหมครับ ถ้าท่านคิดว่าน่าทึ่งคอมเมนต์คำว่าว้าวด้านล่างนี้เลยค่ะ 3. ผักใบเขียวผู้กอบกู้ขา ตอนนี้เรามาพูดถึงกลุ่มอาหารที่มักจะถูกมองข้ามไป แต่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาขาของท่านให้แข็งแรงและมีสุขภาพดีค่ะครับ ดิฉันผมกำลังพูดถึงผักใบเขียวค่ะครับไม่ว่าจะเป็นผักโขม คะน้า หรือกะหล่ำปลีใบเขียว ผักสีเขียวสดใสเหล่านี้อุดมไปด้วย สารอาหารทรงพลัง 3 อย่าง ได้แก่วิตามินเคแมกนีเซียม และโพแทสเซียม ที่ทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องขาของท่านค่ะครับ วิตามินเคสำคัญมากต่อกระดูก ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ป้องกันกระดูกหัก ส่วนแมกนีเซียมก็ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างราบรื่น ป้องกันตะคริวที่ขาที่เรามักเป็นกันบ่อยๆค่ะครับ และโพแทสเซียมยังช่วยลดความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อทำให้ขาของเรามีพลัง ไม่รู้สึกอ่อนแรงง่ายๆ หากไม่มีสารอาหารเหล่านี้ ขาของเราก็อาจจะรู้สึกเฉื่อยชาและอ่อนแรงได้ค่ะ งานวิจัยยังพบว่าผู้ที่ทานผักใบเขียวเป็นประจำ มีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะอ่อนแรงของกล้ามเนื้อลดลงถึง 30% เมื่ออายุมากขึ้นเลยนะคะครับ ดิฉันผมมีผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งชื่อ คุณมะลิอายุ 65 ปี เธอเคยมีอาการตะคริวที่ขาบ่อยมาก แต่พอเธอเพิ่มผักโขมในไข่เจียว ตอนเช้าและทานสลัดคะน้าตอนกลางวัน ไม่กี่สัปดาห์ เธอก็บอกว่าขารู้สึกแข็งแรงขึ้น และตะคริวก็หายไปอย่างไม่น่าเชื่อค่ะครับ ท่านสามารถใส่ผักโขมในไข่เจียวทำสลัดคะน้า หรือผัดกะหล่ำปลีใบเขียวก็ได้ค่ะครับ ผักใบเขียวสำคัญต่อร่างกายอย่างไม่น่าเชื่อ หากท่านพร้อมที่จะเพิ่มผักใบเขียวแล้ว คอมเมนต์คำว่ารักผักเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะครับ บทที่ 3 นิสัยประจำวันที่เรียบง่ายเพื่อรักษาขาให้แข็งแรง เอาละค่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆผู้สูงวัยที่รักทุกท่าน เมื่อกี้เราได้พูดคุยกันถึง 3 สุดยอดอาหารที่เปรียบเสมือนรากฐานสำคัญในการบำรุงขาให้แข็งแรงไปแล้วนะคะครับ แต่อย่าเพิ่งหยุดแค่นั้นค่ะครับเพราะดิฉันผมอยากจะพาท่านไปรู้จักกับนิสัยประจำวันที่เรียบง่าย ที่จะช่วยยกระดับผลลัพธ์ของท่านไปอีกขั้นค่ะครับ ลองคิดดูนะคะครับ อาหารที่ดีคือรากฐานที่แข็งแกร่ง แต่การที่เรามีกิจวัตรประจำวันที่ดีเข้ามาเสริม มันจะช่วยเพิ่มประโยชน์และช่วยให้ท่านสร้างความแข็งแรง ความมั่นคง และความยืดหยุ่นให้ขาไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยค่ะครับ มันเหมือนกับการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป เพื่อให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แบบที่สุด 1. เคลื่อนไหวทุกวัน ไม่ใช่ความลับอะไรเลยค่ะครับ ว่าการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาขาให้แข็งแรง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่ข่าวดีก็คือ ท่านไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างหักโหม หรือไปเข้ายิมหนักๆเลยค่ะครับ ดิฉันผมเข้าใจดีว่าบางทีแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะครับ แต่จริงๆแล้วแม้แต่การเดินเบาๆ เพียง 20-30 นาทีในแต่ละวันก็สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้เลยค่ะครับ ลองคิดดูนะคะครับ การเดินช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปยังกล้ามเนื้อของเราทำให้กล้ามเนื้อได้รับสารอาหารและออกซิเจนมากขึ้น ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง และรักษาข้อต่อของท่านให้ยืดหยุ่นไม่ติดขัด มันเหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตให้กับขาของท่านทำให้รู้สึกสดชื่น และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเรามีแนวโน้มที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้ว การเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่สำคัญมากค่ะ มันช่วยชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อ และรักษาความแข็งแรงของขาไว้ และไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินอย่างเดียวด้วย นะคะครับ หากท่านอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศ ลองออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำ เช่น โยคะ หรือไทเก๊กดูก็ได้ค่ะครับ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยสร้างความแข็งแรง แต่ยังช่วยปรับปรุงการทรงตัวและความมั่นคง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เพราะการทรงตัวที่ดี จะช่วยลดความเสี่ยงของการกล้มได้มากเลยครับ แม้แต่การออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเบาๆ เช่นการใช้ยางยืดออกกำลังกายขณะนั่งเก้าอี้ ก็สามารถช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ และป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยได้เช่นกัน เคล็ดลับจากคุณหมออย่างดิฉันผมนะครับ ลองกำหนดเวลาการเคลื่อนไหวของท่านหลังอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันดูค่ะครับ เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มพลังงาน และรักษาขาให้แข็งแรง โดยไม่รู้สึกว่าเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับวันของท่านเลยค่ะครับ ดิฉันผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอนค่ะครับ ตอนนี้ดิฉันผมอยากรู้ว่าท่านออกกำลังกายอะไรเป็นประจำค่ะครับ คอมเมนต์บอกดิฉันผมบ้างนะคะครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆของเราที่กำลังมองหาวิธีเริ่มต้นค่ะครับ 2. ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ ต่อไปเป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกันค่ะครับ นั่นคือการ ดื่มน้ำท่านทราบไหมครับว่าภาวะขาดน้ำสามารถทำให้กล้ามเนื้อของท่านรู้สึกอ่อนแรงและเหนื่อยล้าได้ เป็นเรื่องจริงค่ะครับ กล้ามเนื้อของเราต้องการน้ำเพื่อทำงานได้อย่างเต็มที่ หากไม่มีน้ำที่เพียงพอ ขาของท่านจะเป็นส่วนแรกๆที่รู้สึกถึงความตึงเครียด และแสดงอาการอ่อนแรงออกมาได้เลยนะครับบางทีที่เราบ่นว่าเมื่อยง่าย หรือไม่มีแรง อาจเป็นเพราะร่างกายของเราขาดน้ำก็ได้ครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นบางทีความรู้สึกกระหายน้ำของเราก็ลดลง ทำให้เราดื่มน้ำน้อยลงโดยไม่รู้ตัวและบางท่านก็อาจจะหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเยอะๆเพื่อจะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆใช่ไหมครับแต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำมากขึ้นไปอีกค่ะครับดิฉันผมแนะนำให้ท่านตั้งเป้าที่จะดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย8แก้วต่อวันนะครับและดื่มให้มากขึ้นหากท่านเป็นคนที่กระฉับกระเฉงหรืออยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะครับเคล็ดลับดีๆจากคุณหมออีกแล้วนะครับลองเริ่มต้นวันด้วยน้ำ1แก้วก่อนที่จะดื่มกาแฟหรือชาของท่านดูครับเป็นนิสัยง่ายๆที่จะช่วยเริ่มต้นการดื่มน้ำให้ร่างกายสดชื่นและกำหนดทิศทางสำหรับวันที่สุขภาพดีและมีพลังไปตลอดทั้งวันเลยค่ะครับอย่าปล่อยให้ร่างกายของเราขาดน้ำนะครับตอนนี้ดิฉันผมอยากรู้ว่าท่านดื่มน้ำเพียงพอในแต่ละวันหรือยังคะครับคอมเมนต์ดื่มแล้ว หรือกำลังจะดื่มนะคะครับเพื่อให้ดิฉันผมรู้ว่าท่านดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหนค่ะครับ 3. การนอนหลับและการฟื้นตัว ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปบ้างนะคะครับนั่นคือเรื่องของการนอนหลับและการฟื้นตัวนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะครับกล้ามเนื้อของท่านไม่ได้แข็งแรงขึ้น เฉพาะเวลาที่ท่านเคลื่อนไหวเท่านั้นแต่พวกมันแข็งแรงขึ้นเมื่อท่านพักผ่อนต่างหากครับการนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกายของท่านทำงานมาสั่น ซ่อมแซมและสร้างเส้นใยกล้ามเนื้อที่สึกหรอให้กลับมาแข็งแรงขึ้นมาใหม่ครับ สำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า60 ปีการนอนหลับที่มีคุณภาพ 7-9 ชั่วโมงทุกคืนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่แค่สำหรับสุขภาพโดยรวมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความแข็งแรงของขาด้วยค่ะหากเรานอนหลับไม่เพียงพอ กล้ามเนื้อของเราก็จะฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ ทำให้รู้สึกอ่อนเพลียและไม่มีแรงได้ง่ายๆเลยค่ะครับดิฉันผมเข้าใจดีว่าเมื่ออายุมากขึ้นการนอนหลับอาจไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเมื่อก่อน บางทีอาจจะนอนไม่หลับหรือตื่นกลางดึกบ่อยๆหากท่านมีปัญหาในการนอนหลับ ลองทำกิจวัตรการนอนตอนกลางคืนที่ผ่อนคลายดูก็ได้ค่ะครับ เช่นปิดหน้าจอโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์1ชั่วโมงก่อนนอนลองจิบชาสมุนไพรเบาๆหรืออ่านหนังสือที่สงบเงียบสิ่งเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราผ่อนคลายและพร้อมสำหรับการนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะครับการนอนหลับที่ดีขึ้นหมายถึงขาที่แข็งแรงขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนสามารถสนับสนุนให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้ค่ะ ท่านนอนหลับเพียงพอไหมครับคอมเมนต์หลับสบายหรือนอนไม่พอเพื่อให้ดิฉันผมรู้ได้เลยค่ะครับดิฉันผมอยากรับฟังเรื่องราวของทุกท่านค่ะครับ4ภาษานิสัยเหล่านี้เข้ากับพลังของโภชนาการ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะคะครับนั่นคือการผสานนิสัยเหล่านี้เข้ากับพลังของโภชนาการ นี่คือจุดที่ทุกสิ่งมารวมกันอย่างสมบูรณ์แบบค่ะการที่เราจับคู่การเคลื่อนไหวประจำวัน การดื่มน้ำที่เพียงพอและการนอนหลับที่ดีเข้ากับอาหาร3อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลไขมันสูงผลิตภัณฑ์นมและผักใบเขียวท่านกำลังสร้างวงจรแห่งการบำรุงเลี้ยงและความแข็งแรงที่ยั่งยืนให้แก่ร่างกายของท่านเลยค่ะครับ ร่างกายของท่านจะใช้สารอาหารที่ท่านป้อนเข้าไปเพื่อซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อขึ้นใหม่ ในขณะที่วิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงก็จะช่วยรักษาสมดุลทุกอย่าง ทำให้ร่างกายแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกและโปรดจำไว้นะคะครับความสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญที่สุดท่านไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านในชั่วข้ามคืนหรือทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกเลยค่ะครับ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆดูก่อนนะคะครับบางทีอาจจะลองเพิ่มปลาแซลมอนในมื้อเย็นสัปดาห์ละครั้งเดินเล่น10 นาทีหลังอาหารกลางวันทุกวันหรือเปลี่ยนของว่างปกติของท่านเป็นโยเกิร์ตกับผลไม้สักถ้วย ทุกก้าวเล็กๆที่ท่านทำทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่ท่านสร้างขึ้นจะสะสมเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปครับตอนนี้ลองจินตนาการถึงอนาคตที่แข็งแรงของท่านดูสิครับลองนึกภาพว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าด้วยความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ท่านเดินเล่นในสวนสาธารณะได้อย่างมั่นใจ เดินขึ้นบันไดได้โดยไม่ลังเล และมีความสุขกับทุกช่วงเวลาพร้อมกับคนที่ท่านรักได้อย่างเต็มที่นั่นคือพลังของการควบคุมสุขภาพขาของท่าน เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะครับดิฉันผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอนค่ะครับท่านจะเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับคอมเมนต์เริ่มเลยเพื่อบอกดิฉันผมว่าท่านพร้อมแล้วดิฉันผมพร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอค่ะครับคุณพ่อคุณแม่ค่ะครับเราได้เรียนรู้แล้วว่าขาที่แข็งแรงคืออิสรภาพเหมือนคุณสมศอที่กลับมามีความสุขอีกครั้ง ด้วยสามอาหารผัดจันทร์และนิสัยง่ายๆที่ทำได้ทุกวันความรู้จะเปลี่ยนชีวิตเมื่อท่านลงมือทำ ดิฉันผมอยากทราบว่าท่านจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับตัวเองหลังดูคลิปนี้ คอมเมนต์เลยนะคะครับหากชอบกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้คนที่ท่านห่วงใยค่ะครับขอบคุณค่ะครับ